ครับผมก็ เป็นชอบอยู่แล้วครับผมคือซื้อวัวซื้ออะไรนี่ไปให้พ่อตากับแม่ยายเลี้ยงอยู่บึงกาฬครับคือจุดเริ่มต้นที่เลี้ยงวัวเลยครับตัวแรกคือซื้อวัวไปให้พ่อตาแม่ยายเลี้ยงอยู่บึงกาฬครับผมคราวนี้ซื้อไปแล้วคือมันเยอะ ซื้อไปผมก็เป็นเซียนพระ เซียนพระที่ หลังๆมาคือตลาดมันจะเริ่มตันพี่เนาะเริ่มจะหาคนซื้อยากครับก็เลยหันเหมาเอาลองมาทำวัวดูเพราะว่าเรามีวัวอยู่แล้วครับซื้อวัวไปไว้อยู่ที่โน่นพอซื้อไปเยอะมันประมาณสิบกว่าตัวพ่อตากับแม่ยายว่าเลี้ยงไม่ไหวครับ ว่าให้เอาวัวไปขายหน่อย <laughs> เอาวัวมาขายอันนี้เอามาก็ไม่รู้ว่าจะขายยังไงเอามาลงทาง Facebook ก็พอได้ขายพอมาเปิดดูทาง YouTube ครับก็ ก็มาเห็นช่องพี่อนันต์ออนทัวร์พี่ บุญชูชาแนลครับก็เลยเอาวัว มาลงถ่าย YouTube ขายครับมันก็ดีครับลงไปแค่ สามสิบนาทีวัวห้าตัวหมดครับ ลงไปอีกอ่าอาทิตย์หนึ่งอีกมาลงอีกวัวเจ็ดตัว หมดอีกครับคราวนี้ว่าอ้าวดีนะครับเราก็จับอาชีพนี้เลยครับผม ครับมันเป็นอาชีพของเกษตรกรแต่ผมจะซื้อวัวเป็นวัวท้อง เป็นวัวท้องครับเป็นวัวท้องคือ อย่างนี้ว่าสมมติว่าท้องเจ็ดเดือนตัวนี้ราคา แปดหมื่น บาทนี่ครับผมท้องเจ็ดเดือนเลี้ยงเลี้ยงอีกสองเดือน คือได้ได้ลูกครับได้ลูกปุ๊บคือเกษตรกรคือเขาจะได้ได้กำไรคือเป็นลูกถ้าเป็นได้ลูกตัวเมียมันก็ขายได้อย่างต่ำต้องมีแสนสองเนี่ยพี่แสนสองพร้อมลูกนี่ครับผมก็เราไม่ต้องไปลงทุนเยอะไม่ต้องแบบ ไป ลงทุนไว้นานครับพี่แค่สองเดือนเราก็ได้กำไรสี่ห้าหมื่นนี่ครับคือมันเป็นอาชีพของเกษตรกรคือซื้อได้ ซื้อได้ทุกคนครับ <laughs> ครับผม
เลี้ยงยังไงครับ
เอ่อผมจะซื้อมาคราวนี้มันจะมีคนหาวัวให้เราหาวัวให้เราคือหนึ่ง เราพอเราลง YouTube ไปแล้วใช่พี่พอลงลง YouTube ไปคนจะรู้จักเราเยอะ คราวนี้คนที่เลี้ยงวัวตามบ้านนี่ครับตามอ่าอีสานเราบ้านเราครับพี่เขาจะโทรมาหาเราให้ให้ผมนี่ไปซื้อวัวให้ไปตีราคาวัวให้เราก็ไปซื้ออยู่บ้านคือเขามีสี่ห้าตัวแต่ผมก็จะเหมาหมดเหมาหมดคือหนึ่งต้องเป็นวัวท้องวัวท้องคือมันจะขายง่าย ขายง่ายคือว่าหนึ่งคือเขาซื้อไปคือเขาหวังผลได้เลยหวังผลได้เลยก็คือเขามีลูกในท้องนี่ผมครับนี่ครับคือว่าไม่ต้องไปเลี้ยงนานคือได้ได้ลูกแน่นอนการที่ว่าเราประกันท้องเราต้องมีการอัลตราซาวด์หรือตรวจท้องตรวจท้องก่อนจะส่งให้ลูกค้า ครับตรวจท้องก่อนจะส่งให้ลูกค้านี่ครับคือมันจะเห็นเป็นลูกลูกตัวอยู่อยู่ในท้องครับพี่ตอนนั้นคือท้องแล้วครับคือเราจะสามารถส่งให้ลูกค้าได้ บางตัวเราเอามามันไม่ท้องเรามาตรวจอัลตราซาวด์เราไม่ท้องเราก็สามารถคืนกับเจ้าของที่เราซื้อมาครับตัวนั้นคือว่าเราซื้อวัวด้วยกันมานานนี่ครับถ้าวัวไม่ท้องเราก็ส่งกลับถ้าเราไม่ส่งกลับเราขายไปเขาไปเลี้ยงไม่ท้องอย่างนี้เขาก็เสีย เสียเราด้วยครับ <laughs> เอาไปเลี้ยงสี่ห้าเดือนแล้ววัวไม่ออกลูกอย่างนี้ครับผมนี่ครับคือมันเหมือนหลอกหลอกขายให้อย่างนี้ผมเอาเราคือเอาชัวร์เราคือตรวจท้องให้เดี๋ยวผมตรวจท้องแล้วก็ค่อยส่งมอบวัวให้ลูกค้านี่ครับเพราะว่ามันไม่ใช่เงินน้อยๆพี่เนาะเงินครั้งหนึ่งก็เจ็ดแปดหมื่นบางตัวนี่ก็เป็นแสนแสนขึ้นนี่ครับอย่างสองตัวกำลังจะเอาเข้ามานี่ก็แสนขึ้นครับเป็นวัวท้องแต่ว่ามันเป็นเป็นวัวที่สวยกว่าพวกนี้เกรดพวกนี้ก็ถือถือว่าสวยเป็นวัวที่ไซส์ใหญ่ครับพวกนี้ก็เจ็ดหมื่นกว่า แปดหมื่นอย่างนี้ครับพี่ขึ้นอย่างโคมแม่ลูกนี้ก็ แสนกว่าเนี่ยพี่ครับโคมโคมแม่ลูกนี้ก็แสนกว่าครับนี่โคมแม่ลูกก็หมายหมายความว่าโคมหนึ่งมันจะเป็นวัว แม่กับลูกนี่ครับแต่เป็นลูกตัวเมียครับลูกตัวเมียครับลูกตัวเมียนี่คือเขาสามารถจะเอาไปต่อยอดได้ครับคือสามารถเอาไปผสมพันธุ์กับตัวผู้ได้และให้ลูกแตกหลานออกออกมานี่ครับผมนี่คือเป็นกำไรของเกษตรกรที่เอาเอาไปเลี้ยงครับ
อย่าง
ครับ
วิธีการเลือกวัวเนี่ยเรามีวิธีการยังไงครับพี่
ก็ดูครับผมว่าวัวมีตำหนิไหมอย่างวัวมีตำหนินี่มันจะเป็น ขาถกขาถอนหางดอกหางดอกก็คือว่าหางขาวครับหางขาวแล้วก็ขาถกเวลาเดินมันจะเป็นคล้ายๆกับ มันเตะขาตัวเองครับมันเตะเตะขาตัวเองคือว่านั่นคือว่าหางถกครับแล้วก็กระดูกตรงข้างมันจะไม่ยาว มันจะไม่ยาวครับมันจะเป็นสั้นๆครับนี่คือคือเป็นตำหนิของวัวครับผม ครับ
สำหรับตลาดนี้ยังยังไปอีกได้ไกลไหมพี่
ไกลครับผมเพราะว่ามันเป็นเหมือนงู งูกินหางครับผมถ้าตอนนี้คือ เกษตรกรเขาจะหาวัวไปเลี้ยงนะพี่เนาะไปเลี้ยงแล้วก็เวลาวัวออกลูกเขาเขาจะได้กำไรตัวนี้พอเวลาหน้าหน้าฝนหน้าลงนาพี่เนาะหน้าทำนามันจะไม่มีที่เลี้ยงเกษตรกรจะขายวัวออกขายวัวออกคือเพื่อจะเอาเงินไปทำทำนาคือซื้อปุ๋ยซื้ออะไรแล้ววัวที่เขาซื้อไปนี่มันเป็นวัววัวท้องแล้วมันออกลูกนะก็คือกำไรเขาครับเขาก็ขายวัว ขายวัวมาให้เราเราก็ซื้อวัวเราก็ขายให้พวกฟาร์มใหญ่หรือว่าพวกที่มีตังค์คือที่มีคอกเลี้ยงแบบสวยงามนี่ครับพอพอหน้า ทำข้าวเสร็จเอาเอาข้าวขึ้น ขึ้นยุ้งนี้ครับผมเอาข้าวขึ้นยุ้งเกษตรกรก็กลับมาซื้อวัวอีกครับผมกลับมาซื้อวัวขายกับมันบนครับขายขายแล้วซื้อข้าวขายแล้วซื้อข้าวครับผมครับผม <laughs> ถ้าหน้าหน้าฝนหรือว่าหน้านาเงี้ยมันจะไม่มีที่เลี้ยงเกษตรกรก็จะขายขายวัวออกมาแล้วก็ไปซื้อวัวเข้ามาพอเขาทำข้าวหรือว่าเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วปุ๊บเกษตรกรก็จะเอาวัวซื้อไปเพราะมันมีที่ปล่อยปล่อยวัวพี่ปล่อยวัวคือปล่อยตามทุ่งครับผมมันจะมีที่ที่ตามทุ่งปล่อยปล่อยให้วัวกินหญ้ากินได้ครับผมคือมันจะเป็นวนอยู่อย่างนี้ครับพี่มันมันไม่มีตัน
เห็น
ครับ
ครับเห็นเห็นว่าพี่ขาย วัวมานี่ ปีนึงได้กำไรเป็นหลักล้านใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมใช่ครับผมก็ใครอยากทำนี่คือ
อืม
เข้ามาปรึกษาได้ครับผมเข้ามาเรียนรู้ได้ครับผมคืออาชีพนี้คือ ไม่ มันมันไม่ตันครับผมมันมีแต่ได้ ได้อย่างเดียวครับคือหนึ่งเราก็ต้องดูวัวให้เป็น ครับซื้อวัวซื้อวัวนี่เวลาวัวมีตำหนิใช่พี่เนาะวัวมีตำหนิเราก็สามารถที่เคลมคืนของเจ้าของเก่าได้ครับเคลมคืนของเจ้าของเก่าได้ครับผมถ้าคนไหนที่ว่าเราเคลมไม่คืนไม่ได้นี่คือมันก็จะเหมือนแบบ โกหกซื้อ ครับคือว่าโกหกขายให้อย่างนี้พี่โกหกขายเวลาวัวมันมีตำหนิอย่างนี้ครับพี่วันนี้ผมก็โดนมาวัวตัวนึงคือมดลูกออก พอผมขายให้ลูกค้าไปสองวันมดลูกออกผมก็ไปรับวัวกลับคืนมาอันนี้คือว่า เรามีความรับผิดชอบ ครับวัวมันมีความรับผิดชอบคือวัวเรามีกี่ตัวนี่คือเราขายหมดทุกตัวภายใน โรงวัวครั้งหนึ่งก็ประมาณล้านกว่าบาทครับผมล้านกว่าไม่ไม่เกินล้านห้าผมจะตั้งงบไว้ประมาณล้านห้าพี่เนาะขายวัวอยู่สามวันวัวหมด
อืม
อาทิตย์หนึ่งผมจะถ่าย YouTube อยู่สองวันคือวันจันทร์กับวันศุกร์ครับวันจันทร์กับวันศุกร์ครับผม
อืม
ครับ